สวัสดีครับผมหมอลำอนุวัฒน์เสียงทองครับผมหมอลำจากทางอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
สวัสดีครับอาร์ตีอธิวัฒน์แสงเพชรครับหมอลำจากอำเภอหนองสองห้องเมืองขอนแก่นครับ
สวัสดีครับลูกชลาเดชาน้อยช่องเม็กครับจากอุบลเนาะจังหวัดอุบลราชธานีเดียวนี่อยู่ศรีสะเกษละพี่น้องหากินทั้งศรีสะเกษ
สวัสดีค่ะ ลูกสลาสิริพรน้อยสมบูรณ์ค่ะ จากบริษัทเวิร์กพอยต์ช่อง ยี่สิบสาม รายการปัญญาปันสุขเนาะจากจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
เอาบ่น้ำมูอยู่ติ เอาคุณสิขอยเว้าดูก็มูแถงนี้เนี่ย เอาบ่ เขาสิว่าอีห่านี่บ่เคยเว้าบ่สิว่าเด้เนาะ พี่คนห้องแสงค่ะเพชรค่ะพี่น้องมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดอันนี้บ้านเก่าบ้านใหม่นี่ยโสแต่ว่ากำลังสิได้บ้านใหม่แล้วตอนนี้สารคาม แมน หมอลำหน่อยร้อยโลค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะพี่น้องสู้กูสุคนค่ะอันเสียงใหญ่คือเก่าบ่ยา อาสิเคยพ่อหนาพ่อตานะอีแม่เนาะลูกสลานะคะพัชดาพรฝ่าปทุมนะคะจากบ้านฝางตำบลหัวเรืออำเภอวาปีปทุมนะคะจังหวัดมหาสารคามบ่ไก่บ่ไก่มื้อนี้มาลำถวายนะคะท่านหลวงปู่ดำของเฮานะคะเนาะเพื่อให้ลูกหลานสุขุสุคนมีการมีงานหลองงานลำอยู่เย็นเป็นสุขนะคะสุขุสุคนอาจารย์นักดนตรีนำนะคะเชียงเสียงเวทีสุขุสุคนค่ะเอาลูกหลานมาตะบานใดบอกอีแม่เฮานี่
บ้านหนองบัวครับ
บ้านหนองบัวพี่น้องสวยๆครับน้องเนเว่ครับลูกครึ่งนะครับคุณพ่อเป็นประเทศไหนนะลูก
ฝรั่งเศส
พ่อฝรั่งเศสนะครับ
สวัสดีค่ะแพทย์หญิงอภัสราศรีเคลือบนะคะมาจากเมืองร้อยเอ็ดค่ะ ลูก แม่พิกุลทองแสงเพชรค่ะ
โอ้ยลูกไข่ลูกไข่ลูกไข่ เบิ้งลูกว่ามันนั่งฟ้า เบิ้งแม่ว่าสันเนาะ เพราะยังดอกผู้ดีอยู่ นั่งฟ้าเอาท่านต่อไปครับ
สวัสดีค่ะน้องแจนนพมาศค่ะมาจากร้อยเอ็ดจ้า
สวัสดีค่ะอมราชเสียงทองค่ะสาวเมืองมหาสารคามค่ะสวัสดีพี่น้องชาววาปีค่ะ
ครับผมขอบคุณครับพี่น้องครับทุกๆท่านพี่น้องครับทุกๆคนทุกๆท่านศิลปินทุกท่านนะครับมาร่วมถวายเสียงวันนี้บางคนนะครับพี่น้องที่บอกขั้นได้รายงานตัวเป็นทางการอันนี้น้องเนเว่ครับออยู่ในภาพยนตร์เรื่องชีวิตจริงของฮันนี่ศรีอีสานนะครับเพิ่นว่าผมขอไปด้วยครับผมจะมาร้องเพลงถวายเสียงด้วยแล้วก็สิ่งที่สำคัญพี่น้องน้องแกนนะครับคนเสื้อขาวนะครับเป็นนางเอกหมอลำแสดงเป็นตัวละครฮันนี่ศรีอีสานนะครับมื่อนี้เพิ่นมาขอพรทาทาง ถวายฟอนทาฟอนทาลำให้ท่านหลวงปู่ดำนะครับประมาณสามสี่นาทีเนาะนะครับบ่บ่โดนพี่น้องนะครับ กำลังช่วงนี้นะครับกำลังถ่ายทำแล้วกับผมนิรุตเสียงทองครับแสดงเป็นไอบัญชานะครับเป็นไอของฮันนี่นะครับอยู่ในภาพยนตร์เรื่องใหญ่นะครับที่จะออกโลกเร็วๆนี้พี่น้องกำลังตัดต่ออยู่นะครับทางอาจารย์มือกล้องนะครับชีวิตจริงของฮันนี่สีสานเอาพี่น้องซอยเชียร์ซอยสนับสนุนแนกันแล้วกันช่วงนี้ครับพี่น้องได้ยินข่าวนะครับน้องสลาเบาอะเบาอาร์ตีอธิวัฒน์แสงเพชรนะครับพี่น้องเพิ่นจะไปขึ้นรถแห่ก่อนนะครับช่วงนี้พี่น้องขอขอบคุณพี่น้องวันนี้จากใจนิรุตเสียงทองและทีมงานขอให้นักร้องนะครับนักดนตรีทุกๆท่านพร้อมด้วยเวทีเครื่องเสียงครับจงอายุมั่นขวัญยืนมาล่ำถวายเสียงแล้วขอให้มีเงินล้านอังกระเป๋าสุคนอย่าเจ็บอย่าจนสิ่งที่สำคัญขอให้มีงานเต็มเดือนเต็มเดือนสุคนกันแล้วกันพี่น้องขอเสียงปรบมือครับ ขอบพระคุณครับอ่ะช่วงนี้ให้